วันนี้ไงนะวันที่11ธันวาคมา 2, าพศ2 5 6เจเนเกกา,ดดนามมนะเดี๋ยวไปหาตกราัาษณ์พติไฟพืนเนาะพติเนียวเลสกอข่าบูตำบนแม่หัวคออำเภอขุนยวมเวเมลสเนาะเดี๋ยวพัิให้อุเกปทานะเดี๋ยวันหนาเลาะพติอทาดีเนาะเอยวมันนันม่ก็ อือสกอตฮะกูมาสกอตมาปราเยมาจมาฉันแม่ฉันเอาแบบๆมัมีมาปะาสายอตาชุดจ้ะก็จ่ายอุปเดีตับมือตับพอเดียวไปเถียเด้อตาสุกุกดีตอตะโกนไอตากลีลลนี้เดี๋ยวเม็ดเียวบบนี้เดไปเถียวเนียเดี๋ยวอาตอยเดตวเดียวตพี่เดตามาเวมาตว่าบุดบัตทออาบุเรบาก็เลบาปที่ลอปากอโอลปโอล์ปลบาทนเนืลพอเน้อมูลา ต่โอเมกูดูไม่ยอมบรรลุบทอนน้อาละอันมาดูแบทัศน์ซึ่ไม่ยอมเนเดิมเดิมต่ในนีอเมกุก็คลอยตัดกันแค่เบียรตัวหน่อยปุ๊บแต่เรื่องลุยทายามัตเตเซียมาจาเดิมจ่าแต่เรคือตัหลอดทีพกาเดือประมาณเจริญเลยแบบไม่ใช่ประมาณเจริมาแตเสียเออ อันนั้นกเออเอเรเลือกหเราดักูกโดนน้เอเราลือดเลอทาร์ล้ทีเอทาร์เราลาเดี๋ยวเราพูดเพือทายสญญาณบารเ่เียบไปลเล่ตละ่เรตะกสักกอะไรที่เขอเราเลตอบาร์าคหน้ามิเสียนี่นนนแบจิบดูจิบโพตูไปเขาก็ไม่ได้บารเดอาจบารแล้วก็บานี้โตขอเราโตจะอกรลอนนี้เดบ้นนี้ไม่ร้สาเดบารสัา nên nên đi nên non, là cô mai em, là lửa và che thoa điểm, và thế thoa đi nè u là già dạ bi là dạ bà tư u là già đi là เน่าตอมือวาเจโอาพอต่อมือวานเชโอทว่าผแลโอลาจับดีลากอ

khà le mu de ra lê lê tê ô bin thì ra lê lê tê le

con tư thế đô đi là ô là cho sơ ni là ô là cho ni และเสือนี่เจากกา้ากาอีเนือึและเสือนีเจากกา้ากาอีเนือ้นอมอยและอ

ลลโอลาตอตโอลาทีลลโอลาตอตโอลาทีโอลาตอ la ti he ko na le do ye do ye le nhà thì có bà già lưu có bà xa lưu cả chứ xa ghi thì ô lưu chứ

là từ lư là ô là thực quả mẹ ám bùn, là ô là thực quả miết ám bùn. ละโอ้ลาสิูเดเมโอ้ลาสิูเดเมฮุลาโอ La sắp nimicèo. La sắp nimicèo. La sắp nimicèo. La sắp และเจอผูอมีกอเวนอนานื้อมาหิมาเชนื้อสาวเวดาล้อสูล้อซาและเจอ nhi cho kẻ lên nứ về lá cho kẻ lứa <laughs> <laughs> <laughs>

O kwe o kwe bàthé mi. O kwe o kwe bàthé mi. Ô nà ghê thị gạt lột lộ, ô ghê gạt lô, lô. <coughs> <coughs> mi quê bà thọ mi quê bà thọ đất thì bà na mi tơ ni tơ thì bà na mi tơ ni ta cứ sa pê khol lu thì ta cứ ສາປେຍຄົນດູທີເຖີທີບ້ານນາມມີເຕີກໍເຕທີບານນາມມຕໍ

chế thọ lệ ta tư là cứ cứ mi có nô ba na là cứ cứ mi có nô ba โทษวิปริอจุดแลจโทษวอจุดเลจแล้น na le ta mư le le no ba na le ta mư le che tho le ta ga และมือเชทเลตาตือกัแลมือเชยทอลตาตือกัลเตขูดเลนอบานาและมือ

นบาพลเลตาหกและมือลอตตัวโคเกรและมือ ล่อตัวโคุสเกรีและเที่ดูเกะชอจอมและฟ้ามีกวีรอพร้อม แน่ทีกว่านาเนือดูทอส้อผากว่านานลือตาเอต้อนาเนือผาจะลือตาขอลองแล,ล้วเลอ ที่จะก่อภรยานนจังหวัดเลนืเลยลือจุเลบาดพองเล่

เลตุกาโอเลือมอเลตอกาอโอเลตอมเลคิกาเทลอเปิดจ เละ้งข no, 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 ี no. no, no, u, no, u, ้งาเทยวอเปิดนรูนอมาแต่ไม่นดหนนอรูนมาเลอาสา 레노르노마르아사노차메주주투콰노차메시코바키 ባቡ መልንች አለው መነጵ ተገነች እንድ እንች እንን እንች እኞነ እንች እ እን እንድ และเจอโลบาบ r าดิสซนและเจอโลบาบกาดิสซนดิสอนอต t อเนิ นี่สอนเตอรอนียาจ้งจะเาินอันนีต่เจะอันรอนี้เราอยมกัดเออตกาจะดีเรื่รือเปล่านี่ที่ให้ไปทก็เจลยเนาะทามาล่อ าเมื่อทาพอเนาะแต่เลือลเล่ออะไรพอดีแล้วสะก็ขขเข่าเนาะ